ในสนามที่เต็มไปด้วยเงาแต่มีหนทางในมือหนังสือพิมพ์ทัน
ค่ะเดี๋ยวเรายังมีอีกหนึ่งบจนะคะอีกหนึ่งอุตสาหกรรมนะคะที่ยังมีความน่าสนใจนะคะว่าแนวทางธุรกิจนะคะในอนาคตจะอย่างไรเพราะว่าต้องมีการปรับตัวกันมากมายเลยทีเดียวนะคะจากภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะในเรื่องของสงครามทางการค้าต่างๆนะคะหรือว่าปัจจัยภายในประเทศของเรานะคะแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่านะคะในอนาคตบจนั้นเขามีการวางแผนอย่างไรนะคะแล้ววันนี้เองก็จะมาสัมภาษณ์กับทางคุณเมธินเลอสุมิตรกุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมุ่งพัฒนาอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนหรือว่ามุ่งนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะอยากที่จะให้คุณเมธินนั้นพูดถึงว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเอาช่วงครึ่งปีแรกเลยก็ได้ค่ะว่าธุรกิจของเราเนี่ยเราได้รับปัจจัยไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบอะไรยังไงบ้างล่ะคะ
คือจริงๆต้อง เกริ่นในส่วนของ background ก่อนนะเพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยจะเน้นในส่วนของที่เป็นกลุ่ม
ค่ะ
Health and Wellness
ค่ะ
ก็จะมี 4 กลุ่มหลักๆ
ค่ะ
แม่และเด็กนะครับกลุ่มที่2คือ
อา
Personal Care
ค่ะ
กลุ่มที่3คือพวกอาหารและเครื่องดื่ม
อืม
กลุ่มที่4คือผู้สูงวัย
ค่ะ
ส่วนก็ต้องบอกว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเราผลประกอบการของเราเนี่ยค่อนข้างโอเค
ค่ะ
นะครับเรามีการเจริญเติบโตอยู่ในหลักเลข2หลักนะครับก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยสินค้าเนี่ยเป็นสินค้ากลุ่ม
อืม
FMCG ก็คือเป็นสินค้าที่ค่อนข้างที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็เรายังมีการเจริญเติบโตอยู่ในทุก
ค่ะ ค่ะ
category อยู่นะครับ
อืมค่ะอย่างสินค้าที่อยากให้คุณ
ครับ
เมธินเนี่ยพูดถึงว่าสินค้าแบรนด์ไหนที่เราพูดถึงแล้วเนี่ยใช่เลยเป็นของทางมุ่งพัฒนาเลยบ้าง
จริงๆเราเกิดมาจากสินค้าที่เป็นกลุ่มแม่และเด็ก
มีหลายตัวไหมคะ ค่ะ
นะครับก็สัดส่วนของกลุ่มสินค้าแม่และเด็กเนี่ยของเรายังอยู่เกินครึ่งอยู่นะครับแต่ว่า
อ๋อค่ะ
ในกลุ่มสินค้าอื่นๆกลุ่ม Personal Care กลุ่มอาหารและเครื่องดื่มหรือแม้แต่กลุ่มสินค้ากลุ่ม
ค่ะ
สูงวัยเนี่ยก็คือเป็นช่วงเป็นสินค้าที่มีการเจริญเติบโตอยู่ค่อนข้างสูง
ค่ะ อือฮึ
นะครับแต่ว่ายังกลุ่มใหญ่ๆก็ยังเป็นสินค้ากลุ่มแม่และเด็กอยู่
อย่างกลุ่มสินค้าของแม่และเด็กเนี่ยค่ะเรามีได้รับผลกระทบไหมว่าเขามองว่าจากสถิติแนวโน้มเนี่ยอัตราการเกิดของเด็กเหล่านี้อาจจะลดลงไปหรือเปล่าณตอนนี้อะค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับ
มันจะส่งผลว่ากับการกำลังซื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีผลไหมคะ
ครับ ครับจริงๆ Birth Rate เรา ในช่วง10ปีที่ผ่านมาเราตกอยู่ในเทรนด์ที่มันตกลงอยู่แล้วไม่ใช่แค่มาตกลงในช่วงปี 2ปีนี้นะครับ
อะฮะ ค่ะ
เราก็ผลประกอบการของเราเนี่ยก็มีการเจริญเติบโตสวนกระแสกับส่วนของที่อัตราการเกิดที่ตกลงนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่มีลูกน้อยลงแต่กำลังซื้อของเขาเนี่ยมีมากขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ อา
ก็เราก็จะได้ ความอานิสงส์ของความ premiumization ก็คือซื้อสินค้าในกลุ่มที่
อืม
มี price point ที่ราคาสูงขึ้นนะสินค้าเราก็เป็นสินค้าที่กลุ่มพรีเมียมมีคุณภาพแล้วก็มี
ค่ะ อืม
R&D นะครับเพราะฉะนั้นืก็
อ ม
เราก็จะเติบโตจากในส่วนของการที่สินค้ามีราคาสูงขึ้นแล้วก็มี variety ของสินค้าที่มากขึ้นนะครับ
อืม
strategy เราก็คือเราจะขยายความกว้างของสินค้าก็คือว่าเด็กเกิดน้อยลงก็จริงแต่ว่าเขาสามารถซื้อสินค้าที่มีความหลากหลายมากขึ้นที่ตอบโจทย์ตั้งแต่คุณแม่ตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง3ขวบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็เติบโตมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นการเติบโตที่สูงมากนักนะครับแต่ว่าด้วยstrategy
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของบริษัทเราก็คือเราจะพยายามขยายสินค้ากลุ่มสินค้านะครับไปให้เพิ่มมากขึ้นจากแม่ที่เป็นแม่ช่วงตั้งครรภ์อาจจะเป็นแม่ก่อนตั้งครรภ์
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็จากเด็กที่หลังจาก3ขวบแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นเด็กที่เป็นอายุมากกว่า3ขวบเป็นต้นไปอาจจะเป็นเขาเรียกว่ากลุ่ม toddler นะครับก็เราจะขยาย
อ๋อ
เกี่ยวกับเรื่องของ สินค้ากลุ่มสินค้าให้มันเพิ่มมากขึ้นนะก็สามารถ
ค่ะ
ตอบรองรับการเจริญเติบโตของบริษัทได้ต่อไปครับ
ก็ถือว่ายังมีโอกาสหรือว่ายังมีความต้องการ demand แล้วก็กำลังซื้อตรงนี้ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ ครับครับ
แล้วกลุ่มผู้สูงวัยตรงนี้ล่ะคะแนวโน้มตรงเนี้ยมันจะมาสนับสนุนให้กับเราบ้างหรือเปล่าคะเกี่ยวกับ
ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์ตรงเนี้ยเรามีการวางแผนอย่างไรบ้างอะคะ
ครับครับจริงๆสินค้าของบริษัทเนี่ยเราเน้นเกี่ยวกับกลุ่ม Health and Wellness
ค่ะ
ความสุขภาพความเป็นอยู่ที่ดี
อืม
ก็ กลุ่มสินค้าที่เป็นกลุ่ม ผู้สูงวัยเนี่ยก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีอยู่แล้วส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเทรนด์ของตลาดที่แบบ
อืม ค่ะ
demand มันมีมากขึ้นโดยธรรมชาตินะอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของที่เรามี
ค่ะ ค่ะ
R&D หรือเรามี Market Insight ในการที่จะพัฒนาสินค้าที่สามารถตอบโจทย์
อืม
Innovation ใหม่ๆที่ตอบโจทย์ความต้องการของ
ค่ะ
Target Group หรือกลุ่มผู้สูงวัยได้มากขึ้นนะก็เป็นกลุ่มสินค้าที่มีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างสูง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับมีใน rate ที่สูงนะครับก็ช่วยกันทำให้ในส่วนของ
อืม
สินค้าทั้งหลายกลุ่มสินค้าหรือผลประกอบการของเราเนี่ยยังสามารถเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับครับ
ค่ะ อืมแล้วเราก็จะเห็นว่าในภาวะตลาดแบบเนี้ยการแข่งขันมันก็สูงเหมือนกันนะคะเพราะต่างบริษัทเองเขาก็พยายามที่จะงัดกลยุทธ์กันออกมาการร่วมไม้ร่วมมือกับทาง
ครับ อืม ครับ
partner ต่างๆเนี่ยอย่างของเราเนี่ย
ครับ
ภาวะการแข่งขันแบบเนี้ยเรามีกลยุทธ์หรืออะไรยังไง
จริงๆเนี่ย อย่างแรกเลยคือเราพัฒนาสินค้าที่ตอบโจทย์
อือฮึ
ความต้องการของผู้บริโภคเนาะ
ค่ะ
เราจะไม่ได้ขายสินค้าที่เป็น commodity มากๆแต่เราจะเน้นในส่วนของ
อืม
insight consumer insight ของผู้บริโภคเขามีความต้องการอะไรเขามี pain point อะไรอันนี้เราก็จะไปตอบโจทย์ตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นสินค้าเราเป็นสินค้าที่เน้นเรื่องของคุณภาพของสินค้าเน้นเรื่องของความใหม่นะครับที่สามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการใหม่ๆของผู้บริโภคอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรามีความสามารถจุดแข็งในด้านของการสร้างแบรนด์นะครับแล้วก็คือเราเนี่ย
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ
มีประสบการณ์ในการเข้าใจ consumer นะมานานกว่า
อืม
40 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เรามีความเข้าใจแล้วก็สามารถสร้างแบรนด์แล้วก็สื่อสารกับผู้บริโภคได้อย่างตรงจุดนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา
เราเนี่ยมีช่องทางจำหน่ายครอบคลุมทุกช่องทางปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมด
ค่ะ
6 ช่องทาง
อืม
นะครับช่องทางแรกคือ Modern Trade นะครับก็ครอบคลุมอยู่ทั้งหมด
ค่ะ
100% นะครับก็มีการเจริญเติบโตไปตามสาขาหรือการขยายตัวของ
ค่ะ
Modern Trade หรือ
อา
ร้านค้า shop type ใหม่ๆที่มี
อืม
เกิดขึ้นนะอันนี้ก็คือเป็นการเจริญเติบโตนะครับช่องทางที่ 2 คือช่องtraditional trade ปัจจุบันเนี่ยเรามีลูกค้าที่เราจัดส่งตรงถึงผู้บริโภคถึงร้านค้าเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
15,000 outlet ทั่วประเทศไทยนะครับ
อืม
กลุ่มที่ 3 ที่กำลังมาแรงก็คือกลุ่มสินค้ากลุ่มช่องทางออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
นะเรามีเว็บไซต์ที่เป็น .com ของตัวเอง และเราก็ยังมี Market ลูกค้าที่เป็น Marketplace นะครับก็คือทุกแพลตฟอร์ม
ค่ะ
ที่เป็น Marketplace ทั้งหมดรวมถึง Social Platform ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นช่องทางที่เจริญเติบโตนะครับส่วนที่
อือฮึ ค่ะ
4 คือกลุ่ม Food Service นะครับเรามีการขายเข้าไปในช่องทางที่เป็น
อืม
B2B
ค่ะ
โรงพยาบาล โรงงานร้านอาหารต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางที่
ค่ะ
4ช่องทางที่ 5 นี่คือเราขยายไปในตลาดที่เป็นตลาด
อือฮึ
CLMV นะครับก็คือตลาดเพื่อนบ้านของเรา
ค่ะ
4 ประเทศนะครับก็ มีสัดส่วนที่การเจริญเติบโตที่ค่อนข้างดี
ณตอนนี้สัดส่วนอยู่ที่เท่าไรเหรอคะของต่างประเทศเนี่ยค่ะ
ส่วนช่อง ต่างประเทศนี่ยังเป็นสัดส่วนที่ต่ำอยู่แต่ว่ามีการเจริญเติบโตนะครับก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน
ค่ะ อือฮึ
5% นะครับของเราเนี่ยส่วนใหญ่ยังเป็นตลาดอยู่ในประเทศอยู่
อืม ค่ะ
แต่เราก็มีแนวโน้มที่จะขยายไปยังช่องทางหรือไปยังประเทศอื่นๆใหม่ๆ
อะค่ะ แล้วอย่าง CLMV อะที่เขามีความโดดเด่นยังไงบ้างที่เราสนใจแล้วเราจะพยายามที่จะเพิ่มหรือว่ากบุกไปตรงนั้นบ้างล่ะคะ
จริงๆตลาดในส่วนของตลาด CLMV เนี่ยบางประเทศเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ connect กับความเป็นสินค้าหรือความเป็นผู้บริโภคที่ใกล้เคียงกับคนไทยอยู่แล้วนะอย่างเช่นลาวเนี่ยบอกได้เลยว่าเหมือนเป็นจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยนะอันนี้ก็คือเราค่อนข้างที่จะขยายไปในสินค้าที่อะไรที่เป็นตอบโจทย์ในประเทศไทยก็สามารถที่จะขยายไปได้เลยส่วนของกัมพูชาเนี่ย
อะฮะ ค่ะ อา อืม ค่ะ
ก็มีการเจริญเติบโตของธุรกิจที่ค่อนข้างดีนะครับ
อะฮะ
เรายังไม่นับพม่าจริงๆพม่ามีศักยภาพมากแต่ว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่แบบยังมีความไม่แน่นอนทางด้านการเมืองเนาะแต่ในส่วนของตลาดอื่นๆอย่างเวียดนามเนี่ยก็เป็นตลาดที่ใหญ่แล้วก็แต่ว่าการแข่งขันก็อาจจะสูงหน่อยเพราะฉะนั้นในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีจุดดีจุดแข็งหรือจุดอ่อนนะที่เราที่จะต้องไป
อืม ค่ะ อืม
tackle เนี่ยแตกต่างกันแต่ว่าก็เป็นตลาดที่ใหญ่แล้วก็มี
อ๋อ
potential นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นตลาดแม่และเด็กหรือว่า
ใช่
ผู้สูงวัยจะคล้ายๆกับประเทศไทยเนี่ยแหละ
ครับ
อ๋อก็
คือจะใกล้เคียงคือในมุมของตลาดแม่และเด็กเพราะว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
birth rate ของใน4ประเทศนี้
อือฮึ
ยังสูงมากเพราะว่าเขายังเป็นประเทศที่เป็นประเทศใหม่เนาะก็คือคนหนุ่มสาวนู่นนี่ก็ยังแบบ
ค่ะ ค่ะ
มี birth rate ที่สูงในขณะที่ ตลาดผู้สูงวัยก็ค่อยๆมาเขายังไม่ได้เป็น
อืม
เหมือนเมืองไทยที่ population ของคนไทยเนี่ยสูงวัยสัดส่วนของผู้สูงวัยที่เยอะเยอะเยอะมากกว่านะครับ
ค่ะ อืมก็จริงๆแล้วดูแล้วเนี่ยตามสถานการณ์แม้ว่ามันจะมีความผันผวนนะคะ
ครับ อืม
จากปัจจัย โครงสร้างต่างๆแต่ในเชิงของธุรกิจของเราเราสามารถที่จะปรับตัวได้แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยธุรกิจของเรามันก็ยังมีศักยภาพ
อืม ครับ
ที่จะสนับสนุนให้เรานั้น
ครับ ครับ
เติบโตได้
ครับผมก็จริงๆส่วนหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มสินค้าที่เราเรียกว่าเป็น
อืม ค่ะ
existing portfolio นะแต่เราก็อีกส่วนหนึ่งที่เราจะเป็น
ค่ะ
growth engine ก็คือการขยายไปยังธุรกิจอื่นๆที่เป็นธุรกิจใหม่
อันไหนที่สนใจอาจากที่บอกที่มองอยู่ถ้าเป็นธุรกิจใหม่ธุรกิจด้านไหนที่เราสนใจอะคะ
นะอันนี้ใช่ๆ จริงๆเรา operate อยู่ในตลาดที่เป็นตลาด health and wellness นี่มันก็เป็น consumer products แหละแต่ว่าเราเน้นเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือเราจะหาธุรกิจที่เข้ามาในมุมของการรับจัดจำหน่ายนะครับก็คือมีสินค้าที่เป็นของกินของใช้ของแม่และเด็กหรือว่าเป็นของผู้สูงวัยอันนี้ก็คือเป็นธุรกิจที่เข้ามาสามารถเติบโตได้แบบ
อ๋อ อะฮะ ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
inorganic นะครับอันนี้คือก้อนหนึ่งนะครับอีกก้อนหนึ่งก็คือธุรกิจที่ตอนนี้เรากำลังหาอยู่ก็คือการทำ
อืม ค่ะ
M&A
อาค่ะ
นะครับก็คือจะเป็นการเติบโตแบบ inorganic และอันนี้ก็คือ
อืม
เป็น strategy หลักของบริษัทที่เรา
ค่ะ
เฟ้นหา
อือฮึ
เราเฟ้นหาอยู่อย่างต่อเนื่องแต่ว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ด้วยความเศรษฐกิจที่ไม่ดีก็อาจจะเป็น opportunity ในการที่เรา
อา
อาจจะมี M&A opportunity ที่มากขึ้นปัจจุบันเราก็
ค่ะ
engage อยู่กับ project อยู่หลาย project อยู่เหมือนกันครับผม
ค่ะโอ้โฮก็ถือว่ายังมี story ที่หลากหลายนะคะที่จะสนับสนุนให้มุ่งนั้นสามารถที่จะขยายฐานการเติบโตไปได้แม้ว่าภาวะเศรษฐกิจจะผันผวนอย่างไรนะคะบจเองเขาก็มีการรับมือทุกสถานการณ์อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่มาร่วมนะคะให้สัมภาษณ์แล้วก็แบบว่าแนวโน้มของธุรกิจของมุ่งนะคะว่าจะมีทิศทางไปทางไหนบ้างต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ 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 ยินดีครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ